ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์กับพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เมื่อคืนนะทาง Material Fan นะมีการอัปเดตคริสต์มาสอีเวนต์เข้ามาทุกคน มีท่านกราเซียทีวีแมนเข้ามาเป็น ultimate ด้วยเหรอ โอ้โห น่าสนใจแฮะ มี Christmas tree เข้ามาทุกคนเป็น trace เหรอ เป็นอ่าเหมือนภารกิจที่เราทำหรือมั้ง มี Gift Hunt แล้วก็มีเอ่อ Christmas Shop and Crepe แล้วก็มี Santa Workshop Map ทุกคนมีโหมด Easy กับ Hard อืมอ่ะวันนี้พี่ไม่ได้มาเล่น เอ่อ พี่ไม่ได้มาเล่นอยู่ในตัวละครทุกคนวันนี้พี่มาสอนวิธีการฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค หน่อยละกัน พี่ได้ลองหาวิธีการฟาร์มแล้ว คือ จะบอกไงดี ถ้าสมมติเราฟาร์มแบบไม่วางอยู่ตัวละครเนี่ย คือมันก็ฟาร์มได้นะ แบบเออเหมือนเดิมทุกคน ฟาร์มได้แต่ว่าจำนวนเงินที่เราได้เนี่ยคือมันจะน้อยทุกคน ได้มาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มั้งต่อชั่วโมง ส่วนถ้าเราวางตัวละครเนี่ยคือเราจะได้มาประมาณสัก สามร้อย ถึงอ่าสองร้อยยี่สิบ มั้งประมาณนี้ ส่วนตัวละครที่พี่แนะนำเลยคือนี่ตัวนี้ เจ้าเดกี้สปิเกอร์แมนคือพี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า คือเราสามารถวางตัวละครเนี่ยติดกันได้หรือว่าวางทับซ้อนกันได้ ไม่รู้ว่าทางตัวเกมเขาจะสังเกตเรื่องนี้ไหม คือพี่ลอง เอ เอฟ เค ไปเมื่อคืนทุกคน มันวางได้แบบซ้อนกันอะคือ มันก็ มัน <laughs> ก็รู้สึกแปลกนะ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่า วันนี้พี่มาสอนวิธีการฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค ก่อนแล้วกัน วิธีการฟาร์มพี่นะ พี่จะใช้แอปที่เรียกว่า UgPhone ทุกคน เพราะว่าพี่จะ เอ เอฟ เค ที่เมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงดูว่าเราจะได้จำนวนเงิน candy มาทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะ พี่ขออนุญาตเข้าแอป UgPhone ก่อนแล้วกันนะ แต่อ่ะเข้ามาในแอปแล้วให้ทุกคนนะกดไปที่ซื้อก่อนสำหรับมือใหม่นะทุกคนจะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมงกับเอ่อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน สามสิบ วัน ทุกคนนะสามารถซื้อในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมงมาใช้ก่อนก็ได้ แต่ว่าวันนี้นะทุกคนพี่จะซื้อ สามสิบ วันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะกดซื้อไปเลย กดจ่ายไปเลยครับพี่น้อง กดซื้อไปเลย โอเคเรียบร้อยรอดำเนินการแป๊บหนึ่งพอซื้อเสร็จแล้วให้ทุกคนนะกดไปที่หน้า Cloud Phone ได้เลยอ่ะ โอเคกดถัดไปอือสอนเรียบร้อยแล้วก็วิธีการโหลด Roblox นะทุกคนนะกดไปที่ Game Center ก่อน อืม แล้วก็กดดาวน์โหลด Roblox ได้เลย โอเคติดตั้งมาอ่ะกดติดตั้ง โอเคเรียบร้อยแล้วก็กดออกมาทุกคนก็ auto click นะให้ทุกคนนะกดไปที่ Tool Center เลื่อนหา auto click ที่เราต้องการพี่ขอเป็นอันเก่าแล้วกันนะอันนี้อ่ะกดโหลดมาเลย install มา โอเคเรียบร้อย กดเข้าไปที่ auto click ก่อน กดตกลงมาตั้งค่าเรียบร้อยทุกคนอ่ะกดเปิดมาก่อน อ่าอนุญาต แล้วก็กดตั้งค่าทั่วไป ปรับขนาดให้มันเล็กลงนะทุกคน อืม แล้วก็กดตั้งค่าตรงเป้าหมาย ปรับเป็นสักอืมสี่ร้อยถึงสามร้อยกำลังดี พี่เอาปรับอืมสามร้อยแล้วกัน อ่ะ ไม่ต้องตั้งแล้ว แล้วก็ กดใช้มาเลย จากนั้นนะดูนะเข้า Roblox แล้วก็ login เลยเรียบร้อยนะ แปะ อ่ะ มา พร้อมแล้ว ตัวละครที่พี่เอาไปนะทุกคน เป็นเจ้าเตอร์กี้ทุกคน เป็นเจ้าเตอร์กี้สปีกเกอร์แมนที่มันสามารถ summon ได้ คือทุกคนจะเอาตัวอื่นไปก็ได้นะ พวก Engineer หรือว่าตัวพวกไอ้ Drillman อะไรพวกเนี้ยที่มัน summon ได้อะไรพวกเนี้ย สามารถเอาไปแทนได้เหมือนกันนะ อ่ะ ไป วิธีการแบบแรกนะ พี่จะเล่นแบบเออไม่วาง unit ตัวละครแล้วกัน เพิ่มมาก่อนหนึ่งปุ่ม แล้วก็ปรับเป็นสักห้ามิลลิวิแล้วกันเฮ้ยห้าวิ เลื่อนมาตรงที่ขอบขอบตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเป็นงกดไปก่อน อ่ะ ประมาณตรงนี้ทุกคน เพราะว่าปุ่มที่หนึ่งนะ คือมัน อ่า คือมันสามารถเลือกโหมดได้ แล้วก็สามารถเอยกดระบบ replay ได้เหมือนกันทุกคนก็มันอยู่ใกล้กันนะพี่ก็เลยเออเอาวางไว้อย่างนี้แล้วกันนะ เพิ่มมาปุ่มที่สองแล้วก็เลื่อนมาตรงที่ skip wave ข้างบนทุกคน อืม ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มมาหนึ่งปุ่ม เลื่อนมาตรงที่ skip wave ข้างบน อืออ่ะ ง่ายๆแบบ easy ไปทุกคน เอ เค อ่า สักประมาณสองสามรอบแล้วกัน อืม นี่ประมาณนี้ เล่นไปประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ได้เออ candy ประมาณสี่ทุกคน ก็ถือว่ามันเออมันยังได้น้อยนะสำหรับตัวพี่คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ย น่าจะได้มาประมาณสักร้อยยี่สิบถ้าสมมติที่พี่เดานะ ไปทุกคน replay สักรอบหนึ่งต่อไปพี่จะเล่นแบบเออวาง unit ตัวละครแล้วกันนะ เราใช้ปุ่มเดิมเลยแต่ว่าลบไปสองปุ่มทุกคน เหลือปุ่มที่หนึ่งไว้อะโหวตไปก่อน เพิ่มมาก่อนหนึ่งปุ่ม เลื่อนตรงที่ไอ้เจ้าเตอร์กี้ อืม กดเพิ่มมาสองปุ่ม หาตำแหน่งที่เราจะวาง เออเดี๋ยวนะ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยแต่มันมันจะไม่ติดโต๊ะหรอวะ <laughs> โอ้บางทีก็เกิดมันบางทีพื้นที่ในการเกิดมันก็ไม่ค่อยดีนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ เราจะไม่อัปเกรดตัวละครนะทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติเราอัพปุ๊บคือ ยังไงดีอ่ะคือมันมันจะไม่ตรงตามคอนเซปต์พี่อ่ะเข้าใจไหมจะอัพก็ได้แต่ว่าเออตัวละครมันติดกันอ่ะคือมันอัพได้แค่ตัวเดียวไงมันไม่รู้อะแล้วแต่ทุกคนอ่ะเพิ่มก่อนอีกหนึ่งปุ่มเลื่อนมาที่ skip wave ข้างบน ลองดู อ่ะโอเคใช้ได้ประมาณนี้ทุกคนอ่าแล้วก็เลื่อนปุ่มที่ห้าทุกคนมาตรงที่กากบาทแล้วก็ปุ่มที่หกเลื่อนตรงที่ระบบ skip wave หมดเลย อืมประมาณนี้ไปทุกคน เอ ฟ เค แบบยาว เมื่อกี้พี่กดตามไม่ทันเลย อ่า ได้มาประมาณสักเออสิบแปดใช่ไหมเล่นไปประมาณสี่นาทีถึงสามนาทีทุกคน ก็จะตกอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยยี่สิบมั้งประมาณนี้อ่ะ พี่ขออนุญาต เอ เอฟ เค ไปประมาณสักสามสิบนาทีกันดูดิว่าเราจะได้เออจำนวน candy มาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ เอ เอฟ เค แบบยาวทุกคนแปะ
Dear left brain. Don't say we can't, oh, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. Dear right brain, you're so far off, oh, it's like you can't see ahead.
อ่ะโอเคประมาณนี้หืมกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าโอเคประมาณนี้ก่อนจบพี่ขออนุญาตเออซื้อกล่องคริสต์มาสหน่อยละกัน คริสต์มาสเคปอืมซื้อมาห้ากล่อง อ่ะฮะ มีตัวระดับ epic legend แล้วก็ mythic หรอเป็น stun แฮะ อ่าอันนี้เป็น summoner เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ อืม อันนี้ godly ทุกคนขออนุญาต booster มาก่อนอ่า boost มาสองขวดแล้วก็เปิดมาทุกคนอืมห้ากล่องถ้าได้ godly จะดีมากนะคลิปเออคลิปหน้าพี่จะได้ลองเล่นทุกคน อ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอะ epic เหรอ อ่าได้ epic legend มาโอเคอย่างนั้นก็ยังดีว่ะประมาณนี้งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ